สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ภาพรวมราคาทองคำในวันศุกร์เริ่มกลับมาทรงตัวแถวบริเวณ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ หลังจากที่ปรับตัวร่วงลงรุนแรงกว่า หนึ่งร้อย เหรียญในสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่ามกลางตลาดเริ่มกลับมากังวลว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเป็นระยะเวลานาน จากการที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐกลับมาดีขึ้น รวมถึงเงินเฟ้อสหรัฐที่ชะลอตัวลงไม่มาก ขณะที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวันศุกร์ขายออก หนึ่งจุดหนึ่งห้า ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยสามสิบสองจุดสองหนึ่ง ตัน ท่ามกลางสงครามในตะวันออกยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง รวมถึงจีนได้ประกาศยุติการซ้อมรบเป็นระยะเวลา สอง วันรอบเกาะไต้หวัน ซึ่งจีนถือว่าเป็นการทดสอบความสามารถในการยึดครองเกาะไต้หวัน ในส่วนของดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์สาม จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยสี่จุดหกสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่งสอง จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดศูนย์ จุด ขณะที่ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าเล็กน้อย หลังจากที่ค่าเงินบาทแข็งค่าสุดที่ระดับ สามสิบหก บาท ต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบหก บาท หกสิบสอง สตางค์ต่อดอลลาร์ จากการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์และเศรษฐกิจโดยองค์รวมของไทยยังไม่ดีเท่าไหร่นัก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในทางเทคนิคราคาทองคำเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ระยะสั้น โดยทองคำได้ลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันที่ระดับ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ ซึ่งหากราคาทองคำร่วงหลุดระดับ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญลงไปได้ จะยืนได้ว่าราคาทองคำเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาลง โดยจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ สองพันสามร้อย เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสามร้อย เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ